โอละนอ เอาละยกแรกแหกมันไหวอ่อย่อคู่เฮ็ดตามยีดขีดตามคอง เรื่องว่ายกที่สองต่อรองกันลงมากราบไหว้พระพุทธศาสนา
เออเนี่ยแหละ
ซึ่งมีพระศาสดาเป็นบรมครูสอนให้รู้ทางวินัยให้เข้าใจด้านศีลธรรมผู้แนะนำพุทธชนในทุกคนทำดี มีคติเตือนใจทำอะไรอย่าบูบามใส่ความงามและความเพียร เป็นบทเรียนอันประเสริฐไว้ในเพื่อนกัน
จำไว้เถิดคนไทย
จำไว้เถิดคนไทย ถ้าทุกคนมีความเพียรในใจปรารถนาแนวใดสำเร็จได้
ไทย
ทุกอย่าง
โอ้ยัง
ผู้ฟัง เอ่ย โอ้โอละนอ นวลเอ่ย มื้อนี้มาเยี่ยมยาม มากราบสักการะ ถึงครูบาอาจารย์อาจารย์ไพบูลย์เสียงทอง
ของกูใหญ่เฮา
พ่อครูบุญชื่นบุญศรี ได้มาลองมาล่ำเพื่อระลึกถึง คุณ ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้มา เอาล่ะครับย่าแม่หมายความว่ามาในคืออาจารย์
เจ้าศรัทธาแล้วบุญสั่งกอพวกคุณแม่คุณพ่อสั่งนำทำ
พวก นำทำบุญละสละต้นทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกญาตินาพี่น้องวงสามีมากหนาหลายตาพร้อมวงพร้อมหมู่วางที่ดีน้อยอาจารย์เนาะ
แอน จ้างหมอลำหลายคู่ยังสื่อเสียงดังบ่
เพื่อจะให้
เอาเล่นพ่อบอกให้เจ้าศรัทธาแล้วบุญสั่งกอพวกคุณแม่คุณพ่อสั่งนำทำบุญละสละ
คือนั่น ละสละต้นทุนปัจจัยหลายบาทพร้อมกันด้วยพวกญาตินาพี่น้องวงสามีมากหนาหลายตาพร้อมฝูงพร้อมหมู่จ้างหมอลำหนึ่งผู้ยังซื้อเสียงดังบ่จะให้คนฟังเสพนั่นกันมวนสละทรัพย์หลายส่วนละทุกอย่างปัจจัย
สละสัตว์ แต่ต้องจ้าง ไม่ด้วยความเป็นห่วงคืออะไร
ว่าสิว่าจังซี่แหละ
<laughs> คือบอกว่า
ลืม